สวัสดีครับ วันนี้จะมาอัปเดตสภาพเจ้าคลังแสงนะครับ เพราะว่ามีคนถามเข้ามาเยอะมากว่า ตอนนี้เจ้าคลังแสงเนี่ยตาบอดหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ ชัดเจนนะครับ ข้างขวาเนี่ยไม่บอดนะครับ ข้างซ้ายก็ไม่บอดนะครับ สภาพไก่ก็หลังชนอย่างที่เห็นครับ คือเบอร์แข้งของเจ้าสไนเปอร์ก็ดีมาก นะครับ ตีเราชักกับพื้นไปเลยนะครับ ในยกแรกนะครับ จากต่อ 3-1 ก็เหลือราคามือไหนมือกันนะครับ แต่จิต เจ้าคลังแสงก็พิสูจน์นะครับ เรื่องจิตใจหัวจิตหัวใจนะครับ โดนหักเนี่ยลำนั้นเนี่ยคนตกใจผมเชื่อเลยว่าใครที่อยู่เจ้าคลังแสงตกใจทั้งสนามนะครับ แต่เขาพิสูจน์แล้วว่าจิตใจเขาดีมากนะครับ กลับมาสู้ แล้วสู้อย่างสุดใจนะครับ นี่ก็คือสภาพหลังชนนะครับ ส่วนตอนนี้ใครที่ ทักเข้ามาสอบถามเรื่องฝากผสมนะครับ ก็ที่จริงมันเลยมาแล้วนะครับโปรโมชั่นเนี่ย30,000 บาทมันเต็มแล้วนะครับ ตอนนี้แต่ว่า ผมอยากให้ทุกคนจับต้องได้นะครับ ยังไม่อยากเพิ่มนะครับ เพราะว่าหลังจากนี้ผมจะเพิ่มเป็นคอกละ50,000ตอนนี้คอกละ30,000นะครับ เพื่อให้ทุกคนเข้าถึงนะครับ ผมรับอีกแค่50นะครับ หลังจากนี้คือจะปิดเพราะว่ามันเริ่มเยอะแล้วนะครับ เกือบ200แม่แล้วตอนนี้ประมาณ200แม่แล้วนะครับ ให้อีก50มันจะเป็น250นะครับ เราก็ยังทำไหวนะครับ แล้วเดี๋ยวรอบต่อไปน่าจะเป็น50,000นะครับ ยังไงใครที่ยังไม่ได้จองฝากผสมนะครับ add ไลน์นะครับ @ch เอ้ย @chchok98นะครับ ก็คือ @โชค98นะครับ ยังไงฝากติดตามเจ้าคลังแสงด้วยนะครับ สุดยอด พม่าแห่งปีนะครับ2567นะครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงเชียร์นะครับชอโชคเจริญ98นะครับ ขอบคุณครับ